สวัสดีครับเราอยู่ที่สวนนงนุชนะครับ เรากำลังจะพาไปดูสัตว์นะคะแล้วแต่ว่าเราจะไปดูรถก่อนนะครับ ตามเร็วตามเร็วตะกล้องตามเร็ว ตามเร็วตามมาตามมาครับตามมา อยู่ไหนเนี่ย จำไม่ได้แล้วมาผิดฝั่งนะเนี่ย
หนูพาไปดูไดโนเสาร์นู่น
นี่ครับมานี่
ดูไดโนเสาร์ก่อนครับ
ไดโนเสาร์นะครับ
ไม่ปีนไม่ปีน
นี่ครับมีเขี้ยวด้วยนี่มาส่องมาซูมใกล้ๆครับ มาส่องใกล้ๆครับอีเขี้ยวมันนะครับ
อืม
ตามมาครับตามมาครับ อันนี้ก็ตัวเดิมนะครับอันนี้ก็ตัวเดิม อันนี้ เป็นไดโนเสาร์ อยู่น้ำเหมือนกัน อันนี้มันน่าจะตัวเดิมนะครับ นี่ตัวนี้ อันนี้คือทีเล็กนะครับผู้ชมอันนี้คือทีเล็ก
ไม่ใช่
มันได้ยินเสียงเสือเราแบบลูก นะคะอันค่ะ ไหนอะ พ่อถึงไดโนเสาร์
ไหน ตัวไหน ไหนดูดิ เฮ้ย มันกินหัวนะ นู่นไงเห็นไหม นั่นน่ะ มันอยู่ไหนดูสิ เข้าไม่ได้เดี๋ยวหนามปัก เดี๋ยวมันออกมาเร็ววิ่งออกมาเร็ว ออกมาเร็ว ระวังโดนหนามปัก
ในกล่องอ่ะ ไปเลย ไป ไดโนเสาร์มาแล้ว นี่ก่อน
อันนี้ตัวอะไร
นกเขา
ฮะ
ไดโนเสาร์
นกเขาไดโนเสาร์ มันมีไหมเนี่ย อย่าขึ้นไปเขาไม่ให้ขึ้นไป เดี๋ยวก็โดนเขา จับหรอก มันมีที่ไหนนกเขาไดโนเสาร์เนี่ย
ลูกไดโนเสาร์ เร็วๆพ่อพาที่น้องบีมพาไปหน่อย
ไหนอะตัวไหนอะน่ะมีเสียงอะไรอีกแล้วน่ะ ไอ้นี่มันต้นอะไรเนี่ย เนี่ยนะ ไอ้ที่เป็นงูเกงกองไง
ไทรย้อย
งูเกงกองอะเนี่ย
ท่านผู้ชมครับที่ผมในยูทูบผมไม่รู้ครับที่ผมนี้เขาเจอตัวนี้นะครับ
ตัวไหน เออเสียงมาอีกแล้ว เสียงมาจากไหนอีกแล้วไปตบหัวมันเลยก็กัดออก
เราขึ้นขบวนไหมครับเราขึ้นขบวนข้างในนั้นนะครับ
ทาง